โอ้โหดูข้างหลังนั่นสิบ้านใครกันบ้างเนี่ยสีชมพูสวยจังล่ะ
ข้างหลังนั่นบ้านฉันกับบ้านลอล่านะ
บ้านลอล่างั้นเหรอ
ทุกคนมัวแต่ทำอะไรกันอยู่ไม่เข้าไปดูบ้านเราวันนี้เราใช้ชีวิตสีชมพูนี่นะ
เออใช่จริงด้วยแฮะวันนี้พวกเราจะมาใช้ชีวิตสีชมพูใน Brookhaven หนึ่งวัน
งั้นก็รีบไปกันเถอะพี่ฝน
บ้านหลังไหนก่อนดี
บ้านฉันเลยบ้านฉันเลย
บ้านปุ๊กปิ๊กเหรอนะไปจังเลยสีชมพูหลังไหนเหรอจ๊ะ
หลังเนี่ยจ้ะลอล่า
งั้นพวกเราก็รีบเข้าบ้านไปกันดีกว่านะ
พี่ฝนขึ้นรถขึ้นรถ
ฮะโอ้โห รถสีชมพูคันนี้สวยจังล่ะ
นั่งยัง
นั่งเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวกลับรถไม่ได้
โอ้โห รถของลอล่านี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ถึงแล้วบ้านของปุ๊กกับปิ๊ก
ฮะบ้านปุ๊กปิ๊กหลังนี้งั้นเหรอ
นี่ไงของฉันหลังเนี้ย
สวยมากเลยมีไฟสปอตไลท์ข้างหน้าเป็นสีชมพูด้วย
เท่ใช่เปล่าล่ะ
เท่มากเลยแถมชุดนายไปเปลี่ยนมาตอนไหนเนี่ยเป็นสีชมพูสวยจัง
อ้าวก็พี่ฝนบอกให้เปลี่ยนมาเลยไม่ใช่หรอ
ฮะฉันไปบอกตอนไหนฉันก็เป็นสีชมพูเหมือนกันแต่ไม่ได้บอกนี่ว่าให้ใส่ชุดใหม่มา
อ้าวแล้วพี่ฝนยังเป็นชุดเดิมอยู่เลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนงั้นเอาอย่างนี้พวกเราไปทัวร์บ้านของเพื่อนก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนชุดดีกว่านะ
อย่างนั้นก็ได้มานี่มานี่มานี่
จะไปไหนนะปุ๊กปิ๊ก
ข้างบนบ้านฉันชมพูทั้งหลังเลยเห็นเปล่า
ชมพูทั้งหลังเลยงั้นเหรอ
พื้นยังชมพูเลย
โอ้บ้านหลังนี้สีชมพูทั้งหมดสวยชะมัดเหรอ
พี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ไง
อ้าวว่าไงอ่ะ
อะไรเหรอ
เพิ่งวิ่งตามขึ้นมา
อ่ะเขาบอกว่าที่นี่เป็นสีชมพูทั้งหลังล่ะ
ข้างล่างก็มีนะ
เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊กฉันขอเข้ามาดูในนี้ก่อนดีกว่าว้าวพอออกไปข้างนอกหน้าต่างปุ๊บบ้านฝั่งตรงข้ามเป็นสีชมพูเออเอออะเดี๋ยวใครให้อะไรมา
ฉันเองฉันเองฉันให้พี่ฝนกับลอล่านะ
ให้อะไรมางั้นเหรอจ๊ะปุ๊กปิ๊ก
ดอกกุหลาบสีชมพู
โอ้โหดอกกุหลาบสีชมพูสวยจังเลยลอล่าชอบมากเลยละจ้าโอ้โหอันนี้คือดอกกุหลาบสีชมพูจริงๆด้วยอย่างสวยมากเลยเฮ้ออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรนะปุ๊กปิ๊ก
อันนี้คือห้องน้ำฉันมีกระจกสีชมพูด้วยนะ
อืมสวยชะมัดเลยกระจกสีชมพูมีแสงสว่างเป็นไฟระยิบระยับมากเลยละขอบอก
อ้าวลืมตามไปส่องไฟให้พี่ฝน
เอาแล้วนี่ทำอะไรอยู่นะพี่เอก
พี่เอกว่าจะลองเสริมหล่อแบบสไตล์เกาหลีหน่อย
ฮะจะเสริมหล่องั้นเหรอ
เนี่ยสไตล์เกาหลีสไตล์เกาหลี
<laughs> แค่นี้ก็หล่อแล้วนะ
เดี๋ยวเป็นโอปป้า
ฮะจะเป็นออปป้างั้นเหรอ
เป็นโอปป้าโอปป้า
งั้นเดี๋ยวเสริมหล่อเรียบร้อยแล้วตามลงมาบ้านถัดไปก็แล้วกันนะ
ไปบ้านใครอ่ะ
อืมฝั่งตรงข้ามบ้านใครกันไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวไปถามปุ๊กปิ๊กก่อนก็แล้วกันนะ
นี่มาเร็วๆพี่ฝน
ฮะพวกเบงนี่บ้านของใครกันงั้นเหรอ
นี่ฉันเตรียมกล้องก่อนบ้านหลังนี้ของรอล่า
บ้านของลอล่าเหรอ
นี่ไงลอล่ากระโดดลงมาแล้ว
ใช่แล้วล่ะค่ะบ้านหลังนี้เป็นของลอล่าเองเข้าไปข้างในบ้านกันเถอะนะคะ
ไปเลยไปเลย
โอ้โหลอล่ามีดอกไม้สีชมพูเดี๋ยวฉันขอเตรียมอุปกรณ์เสริมก่อน
ไฟฉายเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวมองไม่เห็น
แล้วพี่เอกเข้าไปไหนอ่ะ
พี่เอกบอกว่าจะเสริมหล่อเป็นออปป้าหน่อยนึงนะ
ฮะออปป้าเนี่ยนะ
ใช่แล้วพี่เอกบอกว่าเขาจะเสริมหล่อเป็นแบบแบบสไตล์เกาหลีออปป้าพี่ชาย
โอเคโอเคงั้นเนี่ยมาดูบ้านลอล่าเนี่ยผนังเป็นชมพูแล้วก็พื้นเป็นชมพูนะ
อยากจะบอกว่าตรงนี้มีดอกไม้สีชมพูเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนายเอาอะไรมาให้ฉันน่ะพวกปีก
เค้กสีชมพู
อุ้ยน่ารักจังละน่ากินแสดงว่าจะต้องไปเค้กสตรอเบอรี่แน่นอนแหละ
ถูกต้องเลยข้างบนมีวงวงเป็นสตรอเบอรี่ด้วยนะ
และนั่นน้ำอะไรนะพวกปีก
น้ำปั่นสตรอเบอรี่
น้ำปั่นสตรอเบอรี่เอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใครมากดกระดิ่งหน้าบ้าน
ฮะ
นี่ใครเนี่ย
โอ้โหออปป้าเอกเองจ้า
<laughs> เดี๋ยวอ๋ออย่างรอเลยนะ
แหม <laughs> มีไปแต่งกันมาด้วยนะเนี่ย
โอ้โหอยากจะบอกว่าวันนี้นะเพจของเราหล่อชะมัดและใส่เสื้อสีชมพูด้วย
แหมมันก็ต้องหล่อกันหน่อยนานๆมาออกคลิปที่ Brookhaven ทั้งที
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้ไปบ้านถัดไปกันดีกว่านะ
บ้านถัดไปเหลือแต่บ้านพี่เอกแล้วอ่ะ
ฮะบ้านพี่เอกงั้นเหรอ
นั่นไงอยู่ทางนู้น
โอ้อย่างสวยเลยบ้านหลังนี้สูงมากมีสองชั้นด้วยนะเนี่ย
แต่ว่าเวลาเข้าต้องเข้าทางนี้นะ
เข้าทางไหนงั้นเหรอ
เอามากินในนี่ก่อนสายไหม
โอ้สายไหมวันนี้ก็เป็นสีชมพูเหมือนกันแฮะ
เป็นไงมั่งอะ
อืมอร่อยมากหวานหวาน
มาทางนี้เลยทุกคนเข้าบ้าน
เข้าบ้านแล้วเหรอ
มันเข้าทางนี้พี่เอกขึ้นข้างบนนี่
<laughs> เข้าบ้านทางไหนกันแน่เนี่ยพวกเรา
<laughs> ไม่เห็นเห็นมีประตูอยู่แต่มันไม่ใช่ประตูมันเป็นกระจกอะ
อ๋อนี่ไงประตูบ้านอยู่ชั้นสอง
แปลกดีเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าวในบ้านนี่อย่างสวยเลยมีอะไรจะโชว์จะอวดพวกเราอีกหรือเปล่า
ของพี่เอกมีแค่เคาน์เตอร์ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวลงมาดูข้างล่างกัน
อ๋อเคาน์เตอร์ผนังฝั่งนี้เป็นสีชมพู
นี่นี่นี่ลงทางนี้ได้
อ๋อมีบันไดลงชั้นหนึ่งด้วยนะเนี่ย
เดินระวังด้วยนะ
ว้าวข้างล่างมีสนามหญ้าแถมมีผนังสีชมพูอีกต่างหาก
เนี่ยเดี๋ยวเอาโบ้มาอยู่ตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวจะให้โบมาเล่นตรงนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่จะได้ไม่ออกไปกวนคนอื่นเขาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
จะไปไหนต่อเหรอ
ก็ต้องไปบ้านที่ฝนอยู่แล้วหมดแล้วนี่
อ๋อเดี๋ยวก่อนเอออะเดี๋ยว พี่เอกสะพายกระเป๋าอะไรมา
ไหนกระเป๋าเหรอ
ใช่กระเป๋าอะไรเหรอ
กลัวจะหิวกัน
อ๋อมีอะไรในกระเป๋าด้วยเนี่ย
มีเยอะแยะเลยเป็นขนมเป็นน้ำเนี่ย
โอ้เป็นน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็มีขนมแล้วนี่คืออะไรนี่
อ้าวสีชมพูเห็นเขาให้กันมาเอาให้มั่ง
โอ้โหอันนี้เป็นการ์ดนี่นา
นี่บัตรบัตร
การ์ดอันนี้เอาไว้ทำอะไรกันแน่เนี่ย
พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันลองถามเพื่อนๆดูดิ
อืมอย่างนั้นแล้วก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกหน่อยดีกว่าว่าการ์ดอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะนะ
การ์ดสีชมพูเนี่ยนะ
ถูกต้องแหละ
เอาละแล้วบ้านพี่ฝนน่ะ
บ้านพี่ฝนน่ะเหรอ
บ้าน
ฮะนี่ไงอยู่ข้างหลังนี่ไง
ทำไมมีแต่กองดินน่ะ โอ้โห
<laughs> ก็ยังไม่ได้สร้างอ่ะ
แล้วทำไมไม่สร้างนะเหลือแต่กองดินเนี่ย
อ่าก็ยังสร้างไม่เรียบร้อยนะตอนนี้ถมที่อยู่
ถมที่อยู่ด้วยเหรอ
ใช่แล้วต้องช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรนะไถที่ก่อนถึงจะสร้างบ้านได้
เดี๋ยวไปจ้างรถแบ็คโฮมาขุดก่อน
อ่านี่ไงรถแบ็คโฮเรียบร้อยนี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูด้วยก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวฉันไปเอารถไถมาช่วยนะ
นี่ไงพี่ฝนมีแล้วนี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูสวยๆก่อนนี่โอ้โหสวยมากเลยนะขอบอก
มาแล้วพี่เอกพารถตักมาด้วยแล้วนะ
มาเร็วพวกเราเราจะต้องช่วยกันช่วยกันอะไรนะไถดินก่อน
ก่อนอื่นเนี่ยต้องตักหน้าดินพวกนี้ออกไปก่อนทำไมเข้ายากเลย
<laughs> เร็วเร็วเข้าพวกเราเวลามีน้อย
ฉันกำลังช่วยไถอยู่นะไถไม่ไปอ่ะ
เร็วเข้าเร็วเดี๋ยวฝนตกลงมาจะทำงานลำบากนะเนี่ย
ถ้าฝนตกทำยังไงอ่ะ
ทำงานลำบากอ่ะ
โอ้ฝนตกก็จะเปียกใช่ไหม
ใช่แล้วดินก็จะดินก็จะเปียกไปหมดแล้วก็จะไถยาก
เนี่ยพี่เอกพยายามขุดอยู่เนี่ย
เออเออปุ๊กปิ๊กระวังหน่อยฉันวิ่งอยู่ข้างหลัง
ฉันไม่เห็นนะ
ระวังให้ดีนะถ้าเป็นในชีวิตจริงแล้วแบบนี้ไม่รอดแน่นอนล่ะ
เวลาทำแบบนี้ใครเขาไปวิ่งเล่นกัน
โอ้เดี๋ยวพี่ฝนขึ้นรถดีกว่าพวกเรา
โธ่เอ้ยนึกว่ารถใครจอดเกะกะหลบหน่อย
รถพี่ฝนเองเดี๋ยวเดี๋ยวไถก่อนไถอือหือดินตรงนี้เยอะชะมัดเราจะต้องปรับหน้าดินเดี๋ยวก่อนนะลอล่าไปไหนนี่
ลอล่าอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้เห็นอยู่อะ
ลอล่าดูท่าทางจะเข้ามาไม่ได้นะพวกเรา
พี่ฝน
มีอะไรเหรอ
ทำไมไถยังไงพี่เอกขึ้นไม่ได้เนี่ยเอาขึ้นได้แล้ว
ฮะ เป็นไงมั่งอะ
ฉันขึ้นไม่ได้อะ
รถตกลงไปงั้นเหรอพวกปีก
ดันไม่ไป
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพอเราไถหน้าดินเรียบร้อยแล้วเราจะต้องมีรถอันนี้มาต่อ
เอาลงมาเลยเอาลงมาเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าเครน
อ่าเขาเรียกว่าเครนเราจะต้องเอาท่อนเหล็กลงมาเพื่อใช้ในการก่อสร้างให้เรียบร้อย
ส่งลงไปได้ครบแล้วหรือยัง
น่าจะครบแล้วนะตอนนี้ดูเหมือนว่าบ้านของเราเนี่ยใกล้จะสำเร็จแล้ว
เอาละต่อไปก็ต้องทำการตอกไม้
<laughs> ต้องตอกไม้ในบ้านให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องดูความเรียบร้อยไม่ให้ไม่ให้มีตะปูออกมาด้วย
นี่นี่นี่ตรงนี้เดี๋ยวพี่เอกจัดการเองห้องรับแขกเนี่ย
ฮะพี่เอกจะจัดการตรงบริเวณห้องรับแขกใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วฉันไปจัดการตรงนี้ให้นะชั้นสองอ่ะ
ได้เลยปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวลอล่าจะทำตรงประตูให้ก็แล้วกันนะคะ
ปีนขึ้นหลังคายากชะมัดเลย
<laughs> โอ้โหขมักเขม้นน่าดูนะพี่เอกนะ
อืมต้องใช้สมาธินี่ต้องกัดฟันตอกเลย
อ่า อ่าต้องจริงจังจริงจังพวกเรานี่
ต้องทำทำหน้าจริงจังแป๊บหนึ่ง
<laughs> ลอล่ากำลังไขน็อตข้างบนหลังคาอยู่
เนี่ยฉันจัดการเรียบร้อยแล้วกำลังลงมาข้างล่างเนี่ยไขน็อตตรงนี้ก่อนนะ
เอาล่ะพวกเราดูมันว่าบ้านของเราเนี่ยนะจะสร้างกันได้สำเร็จแล้วล่ะนะ
ดีใจดีใจดีใจ
ดีใจมากเลยนี่ไงเขาบอกว่าโปรดรอก่อนแล้วก็เปลี่ยนสีได้เหรอ
ทาสีเร็วมาก
นี่ไง <laughs> สำเร็จแล้วบ้านเรา
อ้าวบ้านเสร็จแล้วเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วนี่บ้านของพี่ฝนเป็นสีชมพูสวยมากเลย
อ้าวตามธรรมเนียมเข้าบ้าน
ป่ะพวกเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่าไปดูซิว่าบ้านที่พวกเราช่วยกันสร้างเนี่ยน่าจะสวยขนาดไหนนะ
ฉันว่ายังไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์นี่นะมีครบแล้วเหรอ
เฟอร์นิเจอร์งั้นเหรอพวกปีก
ใช่แล้ว
เฟอร์นิเจอร์น่าจะแถมมากับตัวบ้านงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันขอเพิ่มอะไรบางอย่างหน้าบ้านหน่อยก็แล้วกันนะ
จะเพิ่มอะไรเหรอพี่ฝน
นี่ไงฉันจะเพิ่มสปอตไลท์สีชมพู
สปอตไลท์สีชมพู
นี่ไงเดี๋ยววางตรงนี้บ้านจะได้สว่างสว่างอะนะ
โอ้แบบนี้นี่เอง
สวยจังเลยนะคะบ้านหลังสีชมพูของพี่ฝนเนี่ย
งั้นเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนพวกพี่ฉันยังตกแต่งไม่เรียบร้อยเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกขับรถมาจอดให้นะ
โห พอใส่สปอตไลท์แล้วปุ๊บอย่างสวยเลย
มาแล้วมาแล้ว
ปุ๊กปิ๊กทำอะไรอยู่งั้นเหรอ
ฉันก็รอเข้านะนี่เข้าได้ยังเนี่ยฉันเอานี่มาติดให้ด้วยเนี่ย
นายเอาอะไรมาติดตกแต่งให้ฉันงั้นเหรอ
ไฟดาวไร้อ่ะ
โอ้อย่างสวยเลยมาดูข้างในบ้านกันดีกว่าพวกเรา
เอาพี่เอกเอารถมาจอดให้แล้วไปกันหมดแล้ว
เนี่ยมาดูข้างในบ้านเร็วเข้าข้างในบ้านนี่แบบโอ้โหพื้นสีชมพูอย่างสวยเลย
พื้นสีชมพูสวยบ้านสวยทุกอย่างโอเคหมดแล้วพี่ฝน
อืมใช่แล้วเรียบร้อยแล้ว
ขาดอยู่อย่างนึงอ่ะ
ขาดอะไรงั้นเหรอ
ชุดพี่ฝนยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เอาก็ชุดพี่ฝนใส่ชุดนี้ไม่ได้เหรอ
เอาแล้วให้ทุกคนเปลี่ยนชุดใหม่ทำไมอ่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนก็แล้วกันนะ
ไปเปลี่ยนในห้องน้ำนู่นเลย
<laughs> เดี๋ยวหาที่เปลี่ยนก่อนอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
มีห้องนอนอยู่ข้างบนด้วยนะ
มีห้องนอนงั้นเหรอ
หาเลยมีหลายห้องมาก
โอ้โหฝั่งนี้เป็นห้องน้ำนี่ฝั่งนี้เป็นห้องนอนเดี๋ยวฉันหาห้องแต่งตัวก่อนดูท่าทางตรงนี้น่าจะใช้ได้นะเนี่ย
อาหารอร่อยมากเลยนะปุ๊กปิ๊กงับงับ
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่ฝนกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวขอใส่อันนี้ก่อนนี่ชุดสีชมพูอย่างสวยเลย
แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยหรือยังพี่ฝน
ใกล้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอมีอ c เซสซอรี่หน่อยนึงก็แล้วกันนะ
ฉันละหิวข้าวชะมัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ทุกคนกำลังจะไปไหนกันเหรอพี่ฝนได้ยินเสียงเปิดประตูบ้านด้วย
แล้วว่าจะเข้าไปในเมืองกันน่ะ
เฮ้ออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนรอเดี๋ยวสิ
อยู่ไหนเหรอพี่ฝน
นี่ไงกำลังวิ่งมาหาเนี่ย
ทางนี้ทางนี้พวกเราอยู่ในร้านทำผมนี่ไง
อยู่ในร้านทำผมงั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนเรามาเปลี่ยนสีผมเป็นสีชมพูกันด้วย
โอ้เป็นความคิดที่ดีมากงั้นเดี๋ยวพี่ฝนเปลี่ยนมั่งก็แล้วกันนะ
เป็นไงฉันเล่นเพลงสนุกไหม
โอ้น่ารักจังเลยนี่ทุกคนเปลี่ยนสีผมเป็นสีชมพูกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเมื่อกี้พี่เอกแวะไปซื้อแว่นมาด้วย
โอ้เดี๋ยวพี่ฝนเปลี่ยนเป็นสีชมพูมั่งก็แล้วกันนะ
นี่ฉันร้องเพลงให้ฟังนะทุกคน
อ๋อร้องเพลงเหมียวเหมียวน่ารักจังเลยนะปุ๊กปิ๊ก
เอาล่ะได้ออกไปยืนข้างนอกกันได้เลย
ว้าวดูนี่สิบ้านของพวกเราเป็นสีชมพูสดใสแถมพวกเราเนี่ยใส่เสื้อผ้าสีชมพูน่ารักมากล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้น่ารักทุกคนเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราขับรถกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปดูบ้านของพวกเราดีกว่านะ
มาขึ้นรถแล้วปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวที่นั่งไม่พอพวกปิ๊กนายไปนั่งตรงไหนนะ
ฉันนั่งข้างหลังไอ้ฝนจับไว้ดีๆอย่าปล่อยแก
อ่าได้เลยฉันไม่ปล่อยเด็ดขาดแน่นอน
ขับไปดีๆนะเพกขับตรงไปรอด
ขับตรงไปเลยนี่ต้องขึ้นทางนี่ด้วยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนะอุ้ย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 
โอ้โห ดูนั่นสิแสงส่องออกมาเป็นสีชมพูแถมบ้านของพวกเราเด่นชัดมากเลยล่ะค่ะบอก
บ้านสวยอย่างนี้สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
งั้นหมายความว่าวันนี้พวกเราก็สามารถใช้ชีวิตสีชมพูได้สำเร็จแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่เลยพี่ฝนทำสำเร็จภารกิจบ้านสีชมพู
สำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บุยบุย